จากคนเก็บขยะสู่ตำนาน เอ็น บี เอ และนี่คือเรื่องราวของ Larry Bird ชายที่เติบโตท่ามกลางความยากจน และเป็นหนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เบิร์ดเกิดในปี หนึ่งเก้าห้าหก ที่เมืองเล็กๆ ชื่อ French Lick อินเดียนา เป็นลูกคนที่สี่จาก หก พี่น้องในครอบครัวที่แทบจะไม่มีอะไรเลย พ่อของเขาเป็นช่างก่อสร้างที่ติดเหล้าเตาผิงในบ้านยังพังหน้าหนาวก็หนาว และไม่มีเงินจะซ่อม ความจนเป็นเพื่อนของแลรี่ตั้งแต่วันที่เขาลืมตาดูโลก เมื่อจบมัธยมแลรี่ได้รับทุนจากมหาลัยอินเดียนายูนิเวอร์ซิตี้ แต่ชีวิตในรั้วมหาลัยกลับไม่เป็นเหมือนที่คิดไว้ เขาต้องอยู่ท่ามกลางนักกีฬาที่มีชื่อเสียงและเพื่อนร่วมคลาสที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ในขณะที่ตัวเขายังไม่มีแม้แต่เสื้อดีๆจะใส่ไปซ้อมด้วยซ้ำ ความกดดันความเหงาความรู้สึกที่ไม่เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ทำให้แลรี่ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยในเวลาไม่กี่สัปดาห์ และสิ่งที่รอเขาอยู่ที่บ้านเลวร้ายยิ่งกว่า พ่อของแลรี่ติดเหล้าและกำลังถูกไล่รัดด้วยหนี้สิน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า พ่อของเขาก็ใช้ปืนปลิดชีพตัวเอง แลรี่คิดว่าถ้าฉันไม่ทำให้ครอบครัวดีขึ้นใครจะทำ แลรี่ตัดสินใจเป็นพนักงานเก็บขยะขับรถตั้งแต่เช้าจรดค่ำเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว แต่ในทุกคืนที่เงียบงันเขายังคงหยิบลูกบาสขึ้นมาชูตอยู่เสมอ เหมือนมันเป็นสิ่งเดียวที่ย้ำเตือนว่าเขายังมีความฝันอยู่ และแม้จะหลุดออกจากเส้นทางกีฬาชื่อของ Larry Bird ยังคงติดอยู่ในใจของโค้ชบางคน หนึ่งในนั้นก็คือบิลฮอชจาก Indiana State University บิลฮอชชายที่เห็นบางอย่างในแลรี่ที่โลกมองข้าม โค้ชฮอชดึงแลรี่กลับมาสู่สนามอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะไม่ถอยอีก ที่อินเดียนาสเตทแลรี่กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างเหลือเชื่อเขาพาทีมชิงแชมป์ เอ็น ซี เอ เอ กับแมจิกจอห์นสัน แม้จะแพ้ในวันนั้นแต่ทั้งประเทศก็ได้รู้จักชื่อของ Larry Bird ไปแล้ว เรด เออร์แบชจากบอสตันเซลติกเลือกดราฟต์แลรี่ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ พร้อมให้สัญญาค่าเหนื่อยสูงสุดในประวัติศาสตร์ rookie สมัยนั้นคือ สามจุดสองห้า ล้านเหรียญ แต่นั่นไม่ใช่แค่เงิน มันคือโอกาสและแลรี่ไม่มีวันที่จะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปอีกแน่ ฤดูกาลแรกเขาพาเซลติกจากทีมที่ชนะแค่ ยี่สิบเก้า เกมกลับมากลายเป็น หกสิบเอ็ด เกม พร้อมคว้ารางวัล Rookie of the Year และจากนั้นเขาก็หยุดไม่อยู่อีกเลย เป็นแชมป์ เอ็น บี เอ สาม สมัย เป็น เอ็ม วี พี สาม ปีติดต่อกันในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ถึงแปดหก สอง รางวัล Final เอ็ม วี พี และหนึ่งในไม่กี่คนที่ทำสถิติ ห้าสิบ สี่สิบ เก้าสิบ ชุด สอง คะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจุดโทษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นในทุกระยะทุกจังหวะทุกเกม แต่เบิร์ดไม่ใช่แค่นักบาส เขาคือนักจิตวิทยาใน สนาม
I'm gonna shoot it in your face and there's nothing you can do about it. ฉันจะยิงใส่หน้าแกและแกจะทำอะไรไม่ได้เลย เขา trash talk ใส่คู่แข่ง เขามั่นใจในทุกช็อต เขาอาจจะไม่ใช่คนที่dunk เท่ๆ แต่ทุกการขยับของเขาคือความแม่นยำและมันสมอง และเมื่อพูดถึงยุค แปดสิบ คุณจะไม่มีวันลืมคู่ปรับระหว่าง Larry Bird กับ Magic Johnson คู่ปรับที่เปลี่ยน เอ็น บี เอ ให้กลายเป็นลีกที่ทั่วโลกจับตา สุดท้ายเบิร์ดต้องยอมแพ้ให้กับอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่หลัง เขาแขวนรองเท้าในปี เก้าสิบสอง แต่ก่อนจากเขาเป็นหนึ่งในสมาชิก Dream Team ชุดแรกที่กลายเป็นตำนานของวงการกีฬาโลก Larry Bird ไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์เหลือล้น แต่เขาคือคนที่ไม่เคยยอมแพ้แม้แต่วินาทีเดียว เขาคือนักสู้จากคนเก็บขยะที่ใช้หัวใจเขียนชื่อของเขาไว้บนกำแพงตำนาน เอ็น บี เอ ตำนานบางคนเกิดจากโชคดีแต่แลรี่เกิดจากความไม่ยอมแพ้ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืม repost ด้วยล่ะ สวัสดี